อันนี้มันซีรีส์อะไรพี่โอ๊ตที่ผมพูดเมื่อกี้
เจ็ดมั้งหรือไม่แน่ใจ
เจ็ดเหรอ
น่าจะ
โคตรใหญ่นะ หน้าแม่งใหญ่มาก เทวดาสาธุอิมพีเรียนนะรู้ยัง
ไปได้ป่ะ
ไปไปได้ป่ะกี่โมงอ่ะ
ก็ลองไปดูดิว่าทีมงานเขาผมไม่รู้จักอ่ะ
ไปได้ครับไปได้
ได้กี่โมง
ลอง
ที่เดียวกันตรงนี้เสียบ
เก้าโมงครับ เข้าไม่ได้
ผมไม่รู้ว่าทีมงานเขานี้หรือเปล่า
นะฮะ
เราไม่รู้ว่าเช้า
ถึงยังอ่ะ โอเค
อย่าหลบเลยดิ
อะไรวะอีเวนต์ อ๋อนั่น
เนี่ยกำลัง ไปเดี๋ยวแป๊บเดียวถึง ฮะ
ถ้ามันต้อง
ก็เอามาให้ข้างล่าง สิบอะ
พอแล้วแม่ด่า
เยอะปะล่ะ
แค่นี้ก็
แค่นี้ก็แย่ใช่ไหม
เท่าไหร่ทั้งหมด
เออ
พอแล้วพอแล้วเบน
ไหนมามา
พ
มันมองแล้วมันเหมือนจะชน
พอแล้วพอแล้ว
พอพอ ไปได้ได้
พี่แหม่มใช้มือเดียว
เหมือนเหมือนเมื่อคราวที่แล้วอ่ะไปจอดรถที่เมเจอร์รังสิตอ่ะรถผมจอดอยู่นี้รถอีกคันนึงอยู่นี้จะออกก็ไม่มองซ้ายไอ้ฝั่งนู้นก็ไม่มองรถออกแม่งชนตึ้งดีแม่งไม่กระเด็นมาโดนรถผมอ่ะ
เออก็เดินดู เดินดูแล้วกัน
ผมก็เลยต้องเนี่ยไง ไม่ต้องเวรกรรมมีจริงนะเป็นความรู้
กลัวกลัว
โจ โจ
มีเนี่ยจริง
โจกุญแจรถ ไม่งั้นเวรกรรมมีจริง
ไปร้านเปล่า
ฮะ เข้าไปแป๊บนึงดิ
เทรถอยู่พี่เหรอ
อยู่ดิ
ในนี้เหรอ
อ้าวอยู่อยู่ อยู่ในโทรศัพท์ลืมไป อ่ะว่าไงพี่
ค่ะ โอ้ตกลงวันพฤหัสกี่โมงอ่ะ
เก้าโมงฮะ
แล้ววันศุกร์ เก้าโมงแล้ววันศุกร์ วันศุกร์
แล้วสุดยังไม่ทราบครับ
ก็น่าจะเช้าอะไร
เช้าแหละ
ที่ไหนไม่รู้
เข้าห้างได้เหรอ
ก็มันเข้าสู่ดูได้ครับทางห้างไม่ไม่เข้าห้างเข้าทางที่จอดรถ
ชั้นห้า
ชั้นหกครับ
ลงด้านไหน ลาดพร้าว
มาที่ทาง
ไม่เป็นหนีไม่เป็นหนีไม่เป็นหนี คือในห้างมันจะเต้นได้อยู่แล้ว
อ้าวไม่ออกนี่เหรอ
อันนี้ถูกแล้ว
ฮะ
ไม่ใช่ที่พูดขึ้น ก็ขึ้นแล้วลงมาไง